สวัสดีครับทุกท่านครับแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัวนะครับผมวันนี้มีโอกาสอยากจะแบ่งปันองค์ความรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอยู่กับลูกวัยรุ่นนะครับเป็น อีกหนึ่งองค์ความรู้ที่รู้สึกได้เลยว่าหลายคนหลายครอบครัวเนาะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยไม่รู้จริงๆเนาะว่าสิ่งที่อยู่ในใจลูกเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วอันนี้ผมการันตีนะครับจากประสบการณ์ตลอดระยะเวลา 15 ปีในช่วงหลังเนี่ยเราค้นพบได้เลยว่าวัยรุ่นเกือบทุกคนมี2สิ่ง ต่อไปเนี้ยอยู่ในจิตใจทั้งนั้นเลยขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแสดงออกเขาจะบอกเขาจะบางคนก็ไม่ได้บอกนะส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกอยู่แล้วนะครับก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับใช้เครื่องมือที่เชี่ยวชาญในการดึงสิ่งนั้นที่อยู่ในใจลูกของคุณน่ะออกมา และแน่นอนผมเองก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะครับที่จะดึงสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกหรือดึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเด็กวัยรุ่นเนี่ยออกมาเลยทำให้รู้ว่า เฮ้ยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นยุคไหนๆโดยเฉพาะใน Gen Y Gen Z หรือ Alpha ในปัจจุบันเนี่ย วัยรุ่นเกือบทุกคนเนี่ยมี2สิ่งที่เป็นความลับบางอย่างอยู่ในใจที่พ่อแม่ไม่รู้หรือบางท่านก็อาจจะรู้ก็ได้นะครับผม เรามาลองดูกันว่า2สิ่งนั้นคืออะไรบ้าง ข้อแรก สิ่งที่อยู่ในใจลูกแต่พ่อแม่หลายคนอาจจะไม่รู้นั่นก็คือ เด็กวัยรุ่น หลายคนและส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะครับมักจะมีความรู้สึก ผิด รู้สึก guilty สิ่งแรกคือ guilty รู้สึกผิดรู้สึกละอายรู้สึกไม่ดีพอรู้สึกโทษตัวเอง มีความรู้สึกว่า ตัวเองทำบางอย่างผิดพลาดในเรื่องราวหรือใน ปัจจุบันหรือในอดีตก็แล้วแต่แต่เด็กวัยรุ่นทุกคนจะมีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในใจ ไม่เป็นความรู้สึกผิดก็เป็นความรู้สึกละอายกับสิ่งที่ตัวเองทำบางอย่างไม่เป็นความรู้สึกละอายก็อาจจะเป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มีคุณค่ามากพอ ไม่ บางคนก็รู้สึกโทษตัวเองกับเรื่องบางเรื่องที่ตัวเองทำหรือตัวเองอาจจะไม่ทำก็ได้แต่รู้สึกโทษตัวเองกับเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในสังคม ข้อนี้สำคัญมากๆเลยสำคัญตรงไหนตรงที่ว่า เด็กส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกคุณ วัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นอยู่แล้วว่าเขาอะรู้สึกโทษตัวเองรู้สึกผิดรู้สึกละอายรู้สึก fear not good enough อะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ดีพอ เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้พูดกับคุณโดยตรงเขาจะบอกจะพูดกับครอบครัวที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีมากเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าลูกคุณมีความลับข้อนี้อยู่ในใจหรือเปล่า สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือสร้างสัมพันธภาพให้ถึงจุดที่มันดีมากถึงจุดที่ลูกกล้าที่จะพูดความรู้สึกละอายความรู้สึกโทษตนเองให้คุณได้รับรู้ อันนี้สำคัญมากๆเลย มันเป็นความรู้สึกเป็นความลับที่เด็กส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกผู้ปกครองไม่ได้บอกพ่อแม่อยู่แล้ว เขาอาจจะบอกเพื่อนบอกคนข้างนอกบอกโลกภายนอก บอกกับคนบางคนที่เขาไว้ใจแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้บอกพ่อแม่ของตัวเองถ้าความสัมพันธ์ในบ้านไม่ได้ดีมากพอถ้าความสัมพันธ์ในบ้านที่มีกับเขาไม่ได้ดีมากพอหรือแม้กระทั่งอันนี้ผมเจอกับหลายเคสมากนะครับต่อให้ลูกมีความสัมพันธ์ที่ดีมากพอกับคนในบ้านพูดง่ายๆคือลูกรักแม่มากๆแต่ถ้ารักมากเกินไปเขาก็ไม่กล้าบอกอีกเหมือนกันว่าเขารู้สึกโทษตัวเองอยู่เขารู้สึกผิดอยู่นะแม่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ดีพอเลยแม่ มันเป็นเพราะอะไรเพราะเขารักมากเขาก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกพอบอกเขากลัวว่าพ่อแม่จะเสียใจแล้วก็คิดกังวลกับเรื่องของเขามากจนเกินไป นะครับ ดังนั้นแน่นอน สร้างความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งอันนี้ดีมากๆแล้วในขณะเดียวกันแสดงออกให้ลูกเห็นว่าเราพร้อมที่จะรับฟังรับรู้กับทุกปัญหาทุกความรู้สึกทุกความลับของลูกแม้ว่าความลับนั้นลูกจะรู้สึกว่าโอ้บอกไปแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะเครียดจะกังวลแต่เราก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่าเรารู้แล้วเราจัดการอารมณ์เองได้เรารู้แล้วเราไม่เครียดนะครับหรือไม่ก็หาผู้เชี่ยวชาญนะหาผู้เชี่ยวชาญผมแนะนำไป3วิธีนะวิธีแรกก็คือ สร้างสัมพันธภาพให้ดีพอแล้วลูกจะกล้าบอกความลับในข้อที่1กับคุณความลับที่ว่าเด็กวัยรุ่นทุกคนจะมีความรู้สึกละอายบางอย่างผิดบางอย่างรู้สึกโทษตัวเองบางอย่างรู้สึก guilty รู้สึกผิดกับบางเรื่องวัยรุ่นทุกคนมีหมดนะบางคนก็รู้สึกผิดกับการที่พ่อแม่ต้องเลิกกันทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่เขารู้สึกไปเอง วัยรุ่นบางคนก็รู้สึกผิดกับความผิดพลาดในอดีตแล้วไม่เคยให้อภัยไม่เคยยกโทษให้ตัวเองเลยวัยรุ่นบางคนที่จริงๆแล้วดูภายนอกดูครบถ้วนทุกอย่างมี EQ ดีมี IQ ที่ดีแต่ก็กลับรู้สึกผิดกับบางเรื่องเหมือนกันรู้สึกโทษตัวเองบางเรื่องเหมือนกันยังไม่ยกโทษให้ตัวเองเหมือนกันนะครับเกือบทุกคนจริงๆต้องใช้คำว่าทุกคนนั่นแหละมีความรู้สึกในข้อหนึ่งหมดเลยวิธีแก้1สร้างสัมพันธ์ให้มากพอวิธีที่2 แสดงให้เขารับรู้ครับว่าเรารู้แต่เราก็ไม่เครียดเราไม่ทุกข์ไปกับเขาจริงๆเนาะเพราะว่าวัยรุ่นหลายคนไม่บอกเพราะความสัมพันธ์มันดีนั่นแหละ มันห่วงแม่ห่วงพ่อจะให้บอกได้ยังไงใช่ไหมครับพอบอกไปก็ กลัวอีกฝ่ายกลัวคนที่เขารักเสียใจอันที่3หาผู้เชี่ยวชาญก็ได้หาเครื่องมือที่สามารถขุดค้นจิตใต้สำนึกของลูกออกมาเพื่อให้เราสามารถรู้ว่า เขารู้สึกอย่างไรนะครับหรือพาลูกเราไปเจอผู้เชี่ยวชาญก็ได้เพื่อให้ลูกเราเรียนรู้วิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นก็ได้นะครับนี่คือความลับในจิตใจของวัยรุ่นในข้อที่1นะครับสิ่งแรก ข้อที่2สิ่งที่อยู่ในใจของวัยรุ่นไทยหลายคนแล้วเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนในฐานะพ่อแม่เนาะ นั่นก็คือ ความกลัว เฟียนี่แหละไอ้เฟียตัวนี้มันสำคัญมากๆเลยถ้าในทางศาสนาเราจะค้นพบเลยนะครับว่า ศาสนาพุทธเราพูดถึงความกลัวอยู่เหมือนกันความกลัวคืออวิชชานะครับความกลัวคืออวิชชาหนึ่งในนั้น เวลามนุษย์ขับเคลื่อนพฤติกรรมใดๆล้วนแล้วมาจากการเกิดความกลัวในใจทั้งนั้นนี่คือความ จริงที่จิตวิทยาเราค้นพบพูดง่ายๆเลยภาษามนุษย์ก็คือว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยทุกวันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะทำดีทำไม่ดี น่ารักไม่น่ารักเนี่ยมันขับเคลื่อนบนความกลัวมันมีความกลัวซ่อนอยู่เช่น เราเจอว่าเด็กบางคนเนี่ยกลัวการไม่เป็นที่รักเขาก็เลยทำพฤติกรรมบางอย่างเพื่อตอบสนองสิ่งนี้เพื่อตอบสนองความกลัวนี้ เด็กบางคนกลัวข้อเดียวกันกลัวเรื่องเดียวกันแต่แสดงออกคนละแบบก็มีเช่น ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะเด็กที่กลัว ไม่ได้รับการได้รับความรักไม่กลัวการไม่ถูกรักบางคนก็แสดงออกในทางบวกใช่ไหมครับการทำตัวให้ดีเรียนให้เก่ง พัฒนาตัวเองการทำตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณค่านะครับทำตัวเองให้ดูเลอค่าเพื่อที่คนจะได้มารักหรือเด็กบางคนก็ทำตัวไม่ดีทำตัวแย่ๆทำตัวเหลวไหลก้าวร้าวเพื่อให้คนเนี่ยหันมาสนใจมา attention เขาให้มองเขาว่าเขามีตัวตน นะครับ ให้มาด่าเขาให้มาดุเขาเพราะว่าเขาตีความว่าการดุการด่านั้นอ่ะมันคือความรักมันคือการที่ทุกคนมองเห็นตัวตนของเขา เด็กทุกคนจะมีความกลัวหมดเลยแต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะกลัวอะไรอันนี้แหละที่สำคัญนะครับแน่นอนมันก็ต้องใช้เรื่องของความสัมพันธ์ใช้เรื่องของความเชี่ยวชาญใช้เรื่องของการสังเกตข้อนี้ใช้การสังเกตเข้ามาช่วยได้นะครับคุณลองดูพฤติกรรมของลูกคุณไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่น่ารักหรือไม่น่ารักนะครับ มันมีความกลัวซ่อนอยู่ในนั้น ผมเคยเขียนแคปชั่นหนึ่งนะเป็นโพสต์ข้อคิดหนึ่งเขียนว่าหากแกะความก้าวร้าวของวัยรุ่นออกมาดูคุณจะเห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องนี้เรื่องจริง หรือคุณลองแกะพฤติกรรมไม่น่ารักของลูกออกมาดู คุณจะเห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน ใครเข้าใจสิ่งนี้นะ ผมบอกเลย คุณจะแทบไม่มีพฤติกรรมลบๆกับลูกอีกเลย คุณจะเมตตา คุณจะสงสาร เพราะอะไรคุณลองคิดภาพดิ ถ้าคุณเข้าใจว่าเฮ้ยการที่ลูกมีพฤติกรรมไม่น่ารักข้อนี้เป็นเพราะลึกๆมันกลัวสิ่งนี้ว่ะ มันกลัวสิ่งนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นความกลัวที่เขาคิดไปเองก็ได้นะ แต่ถามว่ามันจริงในความรู้สึกของเขา พอเรารู้ว่าเฮ้ยเป็นเพราะเขากลัวสิ่งนี้เราเอ็นดูเราสงสาร เราจะเมตตา เราจะใช้คำของศาสนาคำหนึ่งเลยก็คือคำว่า compassion หรือคำว่าเมตตา เราจะรู้สึกเมตตาเขาทันทีเลยเพราะเรารู้สึกว่าเขากำลังทุกข์อยู่ พอเรารู้สึกเลยว่าโอ้เขาทุกข์อยู่อ่ะเขากลัวสิ่งนี้เขาก็เลยแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักออกมา จากเดิมจากที่เราพยายามจะไป ดุเขาบ่นเขาว่าเขานะครับ หรือเราพยายามไปใช้วิธีการลบๆกับเขาเนี่ย เราก็จะ เริ่มรู้สึกมีสติกลับมาแล้วก็พยายามสรรหาวิธีการเชิงบวกในการที่จะดูแลแล้วก็เยียวยาแล้วก็พัฒนาเขา มันก็จะกลายเป็นการเลี้ยงลูกเชิงบวก กลายเป็นการพัฒนาวัยรุ่นเชิงบวกไปนะครับ นี่ก็คือ2สิ่งที่อยู่ในใจวัยรุ่นที่พ่อแม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับและส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆนะ 1ไม่รู้ว่าลูกคุณมีความรู้สึกผิดกับเรื่องใด โทษตัวเองเรื่องอะไรรู้สึก guilty ละอายเรื่องอะไร ข้อ1ถ้าใครรู้ก็ได้เปรียบไปถ้าใครรู้จากปากลูกยิ่งได้เปรียบนะครับหรือไม่ต้องรู้จากปากลูกก็ได้พาลูกมาเจอคนที่มีความเชี่ยวชาญในการค้นจิตใต้สำนึกของลูกก็ได้นะครับมันก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ข้อ2หลายคนไม่รู้ว่าลูกกลัวอะไรอยู่ ความกลัวมีได้2แบบนะความกลัวที่เป็นนามธรรมกับความกลัวที่เป็นรูปธรรมกลัวแมงสาบกลัวหนูกลัวหมากลัวแมวกลัวผีอันนี้เป็นรูปธรรมกลัวที่จะจับต้องได้แต่ความกลัวที่อันตรายที่สุดและร้ายแรงที่สุดที่หลายคนไม่รู้ว่าลูกกลัวก็คือกลัวที่มันเป็นแอปแตกกลัวมันที่เป็นนามธรรมเช่นกลัวไม่ถูกรักกลัวไม่มีตัวตนกลัวไม่เห็นไม่ถูกเห็นคุณค่ากลัวการ ที่ตัวเอง ไม่ได้รับการยอมรับนะกลัวไม่เป็นคนสำคัญ กลัวไม่เติบโตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกลัวแบบนามธรรมทั้งนั้นเลย หาให้เจอว่าลูกคุณกลัวอะไรนะครับหาให้เจอใช้การสังเกตใช้ความสัมพันธ์เข้าหานะครับหรือใช้ผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้มาไลฟ์ Facebook สั้นๆเนาะในช่วงประมาณ 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงแบบนี้เพื่อหวังจะ แบ่งปันเรื่องราวองค์ความรู้ดีๆให้กับทุกท่านนะครับและถ้าใครอยากที่จะพาลูกมาหาผมซึ่งมันเป็นงานปกติของผมอยู่แล้วนะครับก็มาหาผมได้หลายรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นพามาเจอตัวหรือโค้ชแม่ขอปรึกษาส่วนตัวก่อนคุยโทรศัพท์ก็ได้หรือโค้ช ไปทริปไปค่ายกับโค้ชก็ได้ไปทริปเที่ยวกับโค้ชได้ไหมได้นะครับหรือผมเปิดคอร์สใดก็มาสมัครกันได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอวยพรให้ทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาแล้วก็ ใช้เวลากับลูกในการค้นหาสิ่งที่อยู่ในใจลูกสองอย่างเนี้ยที่ผมพูดไป ถ้าเจอมันจะทำให้ลูกของคุณไปได้ไกลกว่าเด็กคนอื่นๆนะครับสองสิ่งนี้ไม่จำกัดเพศและไม่จำกัดฐานะทางสังคม ตรงกันข้ามผมกลับค้นพบว่าเด็กที่มีฐานะทางสังคมที่ดีลูกนักธุรกิจหลายๆคนที่ผมเจอเด็กที่พูดง่ายๆก็คืออยู่ในบ้านที่โคตรรวย ชีวิตนี้แทบจะไม่ต้องหาอะไรหาเงินหางานทำแล้วก็สามารถอยู่รอดในสังคมได้ เขาก็ยังมีสองสิ่งที่พูดไปนะครับเพียงแค่เราต้องหาให้เจอเนาะแล้วเขาจะไม่ค่อยบอกผู้ใหญ่อย่างเราเลยแหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนนะครับ